มาดูรถเกียร์กระปุกขับสนุกกันอีกคันนะ และคุ้มสุดๆเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กไม้ยางใหม่ก้านยกหยอดแดงนะจ๊ะทุกคนเราต้องจัดเน้นๆนะ PS ต้องจัดให้นะคะ คันนี้เป็น Mirage GLX นะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ ดูไฟเขาก่อน ไฟหน้าใสนะคะ นี่ด้านล่างจะเป็นลายเส้นแบบโครเมียมนะคะ สีเทาดำสวยมากนะ เป็นสีหายากอีกคันหนึ่งมาดูกันต่อนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวในตัวนะคะหูแม็กหล่อไหม ให้ดูอีกที สุดๆเลยอะนะ ได้แม็กไปคุ้มแล้วนะคะคันนี้ <laughs> จะบอกว่าผ่อนสบายๆนะคะ เริ่มต้นเพียง 4,000 บาทนะคะสำหรับคนที่มีเครดิตดีนะ เข้าเงื่อนไขนะคะ เรามีดอกเบี้ย 0% รองรับให้อยู่ทุกคนนะคะ นี่มือจับสีเดียวกับตัวรถ พร้อมแล้วไปดูภายในกันเลยดีกว่า นะคะ ภายในของเขานะคะจะเป็นนะคะเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ผ้าสลับหนังนุ่มๆนุ่มๆจริงๆ อันนี้สัมผัสให้ดูเลยนะคะ นี่เราทำความสะอาดนะคะทำสปาฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยแล้วนะ ช่วงนี้โอไมครอนทำอะไรไม่ได้นะคะ เราดูแลกันอย่างดีนะคะ นี่ช่องแอร์อยู่นี่นะคะถุงลมนิรภัย SRS นะคะ ช่องแอร์ตรงกลางอีก 2ตำแหน่ง นะคะ แล้วก็หน้าจอจะได้หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ มีที่ใส่แผ่น CD AUX FM AM นะคะ แล้วก็ USB ตรงนี้ปรับเสียงได้เลยนะคะ ทุกอย่างเช็คให้แล้วพร้อมใช้มากๆนะคะแอร์ก็สามารถปรับได้แบบนี้นะคะ มีช่องใส่เหรียญกระจุกกระจิกนะคะ มีช่องนี้เลย เสียบปลั๊กให้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะมีช่องวางแก้วให้ถึง 2ตำแหน่ง เกียร์ธรรมดา เกียร์กระปุกนั่นแหละนะคะ ไว้ขับสนุกสนุกกันนะคะ คันนี้นะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถตั้งรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ขณะขับรถนะคะทุกคนนะคะ ปรับโหมดนะคะที่หน้าจอนะคะ สั่งการได้ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะอ่ะ นี่เลยนะแอบดูให้ดูดันไมล์กันรถปี 2019 นะ มายังวิ่งไปเท่านี้นะจ๊ะ คือน้อยมากๆนะคะ นี่ไฟกลางเก๋งยังติดอยู่นะคะ เปิดปิดให้เลยให้ดูนะคะ แล้วก็ม่านบังแดดเขามีกระจกด้วยนะคะ ทั้งสองที่นั่งเลยนะ คนนั่งข้างๆก็ส่องกระจกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ทุกอย่างก็พร้อมนะ book service นะคะ เรามีให้พร้อมนะคะ แล้วก็เรามีภาษีพรบนะคะ ต่อให้เรียบร้อยนะคะ คือทุกอย่างเราจัดให้หมดนะคะ มาดูกันหน่อยนะ อันนี้คือด้านข้างประตูเป็นไงนะคะ ประตูก็เดิมๆแบบนี้ นะคะ ตรงนี้พลอยไม่อยากแกะให้ดูนะ พอเขาอยู่ของเขาดีๆนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะอ่ะ นี่เลยนะคะ มาดูช่อง ผู้โดยสารกันบ้างนะ ถ้าพลอยเป็นคนซ้อนจะนั่งสบายไหมมานั่งกัน โอเคนะคะ นั่งแล้ว เฮ้ยกว้าง นะคะ เจ้ามิราจกว้างมากนะคะ มีช่องใส่เอกสารให้ด้วยนะคะ หรือว่าจะใส่ของกระจุกกระจิกก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีนะคะที่วางแก้วให้นะคะ มีลำโพงหลังด้วยนะ ลำโพงดังมาถึงด้านหลังนะ แล้วก็นี่ทุกอย่าง mark เดิมๆเห็นไหมคะทุกคน รถสภาพดี สภาพเดิมนะคะ พร้อมใช้งาน PS เราคัดมาให้แล้วนะคะ ทุกคนคือออกรถไปนะคะ เราให้ความสบายใจไปด้วยดีไหมนะคะ นี่นะคะก็จะมีเสาอากาศสวยๆนะคะ ตกแต่งมานิดหน่อย <laughs> โอเคค่ะ มาดูกันที่ด้านหลังนะ ช่องสัมภาระนะ เมื่อกี้พลอยพูดผิดหรือเปล่า ตรงนั้นเป็นช่องโดยสารนะคะ ช่องผู้โดยสาร อันนี้เป็นช่องสัมภาระนะจ๊ะ ช่องสัมภาระเป็นยังไงนะคะ มาเปิดดูกัน นี่นะคะ มีช่องใส่ของ มีอุปกรณ์ SOS ด้านล่างมียางอะไหล่ให้นะคะ ทุกคนนี่เขาทำอย่างดีเลยนะคะ ถ้าเกิดเรามีของที่ลักษณะแบบสูงยาวหน่อยนะคะ ถ้าไม่ใช่คนนั่งเราก็ปรับเบาะลงไปได้ อันนี้พลอยแบบทำคนเดียวเนาะอึ๊บนะคะ อาจจะยากนิดนึง โอเคนะคะ เดี๋ยวพยายามกันนิดนึง <laughs> นะ คือจะบอกว่าเบาะนะคะ พับได้ทุกคนนี่อ่ะพลอยพับให้ดูแล้ว พับได้ราบขนาดนี้นะคะ กับรถเล็กขนาดนี้นะ ราคาพิเศษเพียง 329,000 บาทนะคะ ออกรถผ่อนตลอดสัญญานะคันนี้ 7 ปีอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น 6,001 นะคะ กับดอกเบี้ย 0% อยู่ที่ 4,001 นะคะ เรามี 2 ราคาให้เลือกสำหรับลูกค้า 2 ประเภทนะคะ เอาล่ะสำหรับใครนะคะที่ออกรถนะคะ บอกว่ามาจาก YouTube พลอยมี V-Smart มอบให้ด้วยนะ รถยกฉุกเฉิน 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ ช่วยทุกอย่างในภาวะฉุกเฉินนะคะ 24 ชั่วโมงกับ V-Smart นะ ออกรถกับพลอยนะคะ ติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือว่าโทรตรงได้เลยนะคะ ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากอยู่บ้านแล้วได้รถจัดมาเลยนะคะ ติดต่อพลอยมาได้เลยค่ะ ออกรถจบเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ